การทำธุรกิจอาจไม่ใช่เรื่องที่ง่าย เพราะมีธุรกิจมากมายที่น่าลงทุน และมีการแข่งขันสูง ผู้ประกอบการอาจยังไม่รู้ว่าควรจะเริ่มจากตรงไหน และทำการค้าแบบใดจึงจะประสบความสำเร็จ เพื่อสร้างโอกาสขยายพันธมิตรทางการค้า และการแลกเปลี่ยนข้อมูลเรื่องขั้นตอนและกฎระเบียบ ข้อมูลที่ดีจึงมีความสำคัญสำหรับผู้ประกอบการ
วันนี้เรามี SME อยู่ประมาณสัก สามจุดหนึ่งแปด ล้านราย ก็ในการประกอบการ SME ที่มาของ SME ก็เป็นผู้ประกอบการที่เป็นทั้งบุคคลธรรมดาที่ทำการค้านะครับนิติบุคคลวิสาหกิจชุมชนพวกนี้เราถือว่าเป็น SME ทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็จะมีประเด็นที่ท้าทายสำหรับผู้ประกอบการก็คือว่าในจำนวนนี้เองเนี่ยเรามี SME ที่ทำเรื่องการส่งออกโดยตรงนะครับอยู่ประมาณสัก สองหมื่น กว่าราย ถ้าเทียบจาก สาม ล้านกว่าเนี่ยถือว่ายังห่างกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญจริงๆสำหรับการประกอบการเนี่ยถ้าต้องการเพิ่มยอดขายขยายตลาดเนี่ยจริงๆยังมีช่องว่างให้ SME ต้องเติบโตได้อีกพอสมควร สสวก็มีหน้าที่ในการจัดทำแผนดูนโยบายชี้นำกำหนดทิศทางนะครับให้รัฐบาลแล้วก็ส่วนงานที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริม SME อย่างมีเอกภาพนะครับก็คือว่าเราชี้เป้าชี้ทิศนะครับในการทำงานร่วมกันนะครับอันนี้คือภาพที่หนึ่งนะ ภาพที่สองก็จะเป็นเรื่องของการ ปิดช่องว่างเติมเต็มในส่วนที่กระทรวงกรมต่างๆอาจจะยังดำเนินการไม่ครบถ้วนนะครับเพื่อให้ SME สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน เอาเรื่องของสิ่งที่ผู้ประกอบการพูดถึงและอยากได้อยู่ตลอดเวลาผมคิดว่ามีสักสามเรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการ ทำอย่างไรให้ SME สามารถเข้าถึงตลาดหรือโอกาส เรื่องที่สองคือการเพิ่มผลิตภาพประสิทธิภาพแปลว่าถ้า SME ยังไม่สามารถขายได้เพิ่มขึ้นแต่เขาสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้ต่ำลงประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกำไรเขาก็น่าจะเพิ่มขึ้นตัวที่สองเป็นเรื่องผลิตภาพและประสิทธิภาพของ SME ตัวที่สามก็คือเรื่องของการเชื่อมเข้าถึงแหล่งทุนนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้า SME มีหนึ่งมีสองครับมีโอกาสมีความสามารถแล้วการเข้าถึงแหล่งทุนไม่น่าจะเป็นเรื่องยากแต่คนส่วนใหญ่ชอบพูดถึงว่า SME เข้าถึงแหล่งทุนเป็นปัญหาใหญ่ดังนั้นผมคิดว่าถ้าเราทำเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองได้ก่อนเนี่ยเรื่องแหล่งทุนไม่ใช่ปัญหา เวลาพูดถึงตลาดต่างประเทศหลายครั้งที่เราทำเรามักจะเริ่มจากการพาผู้ประกอบการไปออกงานแสดงสินค้านะครับหรืออาจจะไปพบปะคู่ค้าแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่มักจะเกิดเป็นปัญหาตอนท้ายก็คือว่าได้ไปครับเอาของไปขายแต่ว่าพอถึงเวลาจะต้องค้าขายเข้าไปจริงเนี่ยมันมีข้อกำหนดกติกานะครับข้อกฎหมายที่ต้องทำอันนี้ บางทีความต้องการมีแต่ว่าเราอาจจะปรับตัวไม่ทันมันถึงทำให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยไม่ได้สามารถเข้าไปถึงตลาดต่างประเทศได้โดยตรง เพราะฉะนั้นตัวรากฐานสำคัญที่สุดเวลาจะไปสู่ตลาดต่างประเทศได้ผมคิดว่าตัวผู้ประกอบการต้องเข้าใจ ลักษณะของตลาดในประเทศนั้นนะครับมาตรฐานข้อจำกัด หรือข้อกำหนดทางกฎหมาย ผู้ประกอบการไทยต้องมีข้อมูลครับ แล้วควรจะต้องศึกษาข้อมูล แล้วก็สิ่งที่ฟังกันมาอาจจะไม่พอครับผมคิดว่าต้องค้นหาด้วยตัวเอง นะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลเชิงลึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือจริงๆในส่วนสสวเองเราก็พยายามทำข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับ SME นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการข้อมูลในบางมิติเชิงลึกบางด้านเนี่ยเราก็มีข้อมูลให้ท่าน จริงๆ SME สำคัญที่สุดผมคิดว่าต้องมีข้อมูล แล้วก็ต้องใช้ฐานข้อมูลแล้วก็ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์นะครับอันนี้คือจุดที่จะทำให้ SME แตกต่างกัน ครับผมคิดว่ามันจะเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับแล้วก็เป็นการรวบรวมข้อมูลจากการศึกษานะครับสภาพตลาดช่องทางโอกาสต่างๆไว้นะครับผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านเข้ามาศึกษาแล้วนะครับพบว่ายังมีประเด็นคำถามอะไรต่างๆจริงๆสามารถนะครับเข้ามาขอใช้บริการในส่วนอื่นๆของสสวได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบที่ปรึกษานะครับหรือจะเป็นระบบเรื่องของการให้รับการอุดหนุนทางด้านการเงินหรือการพัฒนาผลิตภาพมาตรฐานต่อนะครับ Market Intelligence เป็นคำตอบหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการที่มองหาโอกาสในตลาดต่างประเทศด้วย
เราเชื่อว่าสินค้าไทยมีดี ได้มาตรฐาน มีโอกาสเติบโต สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ร่วมเป็นอีกหนึ่งพลัง ที่ร่วมหนุนเสริมผู้ประกอบการ SME หนุนทุกก้าวธุรกิจที่สำคัญ สู่ความมั่งคั่งในอนาคต